พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป .6 ศิลปะ สาระดนตรี
มาดูประเภทเครื่องดนตรีสากลกันนะครับ เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีของชาวตะวันตก ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละประเภทจะมีรูปร่าง การบรรเลง และเสียงที่แตกต่างกัน เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้นะครับ เครื่องสาย เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นหลัก สายของเครื่องดนตรีอาจทำมาจากเส้นลวด เส้นเอ็น หรือโลหะ โดยขึงให้ตึงและปรับระดับเสียงสูงต่ำได้ตามความต้องการ เสียงของเครื่องสายเกิดจากการทำให้สายสั่นสะเทือน โดยการดีดหรือสี และเครื่องสายจะมีกล่องเสียงเป็นส่วนประกอบ ในการทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย จะมีหน้าที่บรรเลงตามทำนองเป็นเพลง เช่น ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส กีตาร์ ฮาร์ป แบนโจ แมนโดลินนะครับ เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมไม้เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง ด้วยการเป่าลมผ่านช่องเข้าไปในท่อทำให้เกิดระดับเสียงต่างๆ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ แต่ในปัจจุบันเครื่องเป่าลมไม้บางชนิดทำจากโลหะ แต่ก็จัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมไม้แบ่งเป็น2ชนิด ดังนี้นะครับ เครื่องเป่าลมไม้ชนิดไม่ใช้ลิ้น เช่น ฟลุต ปิโกโล ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ เครื่องเป่าลมไม้ชนิดใช้ลิ้นแบ่งเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. ประเภทลิ้นเดี่ยว เช่น คลาริเนต แซกโซโฟน ประเภทลิ้นคู่ เช่น โอโบ บาสซูน อิงลิชฮอร์น คอนทราบาสซูน เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมทองเหลืองเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ เป็นประเภทกลุ่มแตร เกิดเสียงได้โดยการเป่าลมให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ริมฝีปากของผู้เป่าเข้าไปในปากเป่า เครื่องเป่าลมทองเหลืองจะมีท่อลมทำด้วยโลหะขนาดต่างๆกัน ซึ่งมีหลายชนิด เช่น เฟรนช์ฮอร์น ทรอมโบน ทรัมเป็ต ทูบา คอร์เนต ยูโฟเนียม ซูซาโฟน บาริโทนนะครับ เครื่องตี เครื่องตีเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการตีกระทบ การตีอาจใช้ไม้หรือใช้สิ่งหนึ่งกระทบ หรือตีกับอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดเสียง การตีจะเกิดจากการสั่น เขย่า หรือเคาะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่คอยกำกับจังหวะให้กับทำนองของบทเพลง เครื่องตีแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. เครื่องตีประเภทเครื่องตีที่มีระดับเสียงที่แน่นอน คือ เครื่องตีประเภทเครื่องตีที่มีระดับเสียงสูงต่ำ เช่น ระฆังราว ไซโลโฟน เบลไลลา มาริมบา ไวบราโฟนนะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอน คือเครื่องดนตรีที่ไม่มีระดับเสียงสูงต่ำ ไม่มีระดับเสียงที่แน่นอน เป็นเครื่องกำกับจังหวะ เช่น ฉาบ มาราคัส ไทรแองเกิล กลองเบส กลองสแนร์ กลองทิมพานี กลองชุด กลองบองโก กลองคองก้า แทมบูรีนนะครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว หรือคีย์บอร์ด เครื่องดนตรีประเภทนี้จะมีลิ่มนิ้วสำหรับกด เพื่อให้เกิดเสียงสูงต่ำต่างๆ ลิ่มนิ้วมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์ เมื่อกดคีย์แล้ว คีย์จะส่งแรงกดไปยังกลไกที่มีอยู่ภายในเครื่อง เพื่อให้สายที่ขึงอยู่ภายในเกิดการสั่นสะเทือน และเกิดเป็นเสียงต่างๆออกมา เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว เช่น เปียโน ออร์แกน อิเล็กโทน คีย์บอร์ดไฟฟ้า เมโลเดียน แอคคอร์เดียนนะครับ